ชมสวนชมสวนพี่เพนเปิ
ค่อย
ด
เด็ดค่อยเด็ดเฮ็ดแกงอันแกงจืดนั่นนะ
แกงจืดนั่นวะ
เออต้มแกงจืดใส่ซี้นหมูนั่นแหละ
สวนฝรั่งเศส อันนี้มาแข้ง
เออมาแค่
ได้กินไปนี่
หลายคู่ปีได้กินอยู่แต่ว่าปีนี้มันค่อยเอาออกตากแดดแล้วมันดอกมันเหี่ยวหมด
ปลูกใส่กระถางพี่น้องมาเบิง
เออพอแต่กันนะหลายปีเลยเด้
อันนี้ตำเนียนแมน
หลายปีแล้ว
แต่มันก็ออกดอกได้พี่เพนอันนี้ตะไคร้ตะไคร้
นะ
ปลูกพ่อได้แง่ง
ก็แหละพวกก็ได้แยงละ
ปลูกพ่อได้แง่งพูน่ะขึ้นเทิงเพดาน
เป็นน้ำค่อยเอาออกไปตากแดดแล้วมันดอกมันเหี่ยวหมดเดี๋ยวนี้มันออกกันนะออกใหม่เออ
อ๋อจะออกใส่แดด อันนี้ก็ต้นโป๊ยเซียนบ้านเรานะคะ
เออไปเสียนเว้ย
แล้วก็วาสนา
ตัวนี้วาสนา
ต้นดอลลาร์
เออตัวดอลลาร์เออต้นวาสนาไว้
ต้นดอลลาร์ money tree ไว้ต้นดอลลาร์
หลายปีเด้ดอลลาร์ก่อนมันสิ20กว่าปีแล้วบ่
อันนี้งามอันนี้
เอามาจากอเมริกาได้นะ
แบกมาจากอเมริกาปื๊ดไปกวางไกลกับแบกกันของงามๆมาคนมักเนาะอันนี้ต้นใบบักกูดหอม
มีแต่มีเอามาแต่หาดอกแล้ว
งาม มาจากอเมริกามาแต่ไกลเนี่ยอันนี้มาแต่ไสตำลึงนี่
มาแต่ไทยน้องข่อยมันเอาในมาให้
เจ้ อันนี้มาจากไทยอันนี้อเมริกาบ่นี่มาก่อนนี่
เออเมื่อก่อน ลีมามันกินหมดมันออกหยอดแล้วมันกินหมดลีมากินหมดเลย
<laughs> มา อุ้ยต้องเสียงมันพี่เพน
ข่อยปลูกข่อยพ่วงปลูกบางข่อยมาแต่อเมริกานี่นะบุงเสียได้กินหยอดมาบ่เพชรนะอยู่เมืองแดง
ใส่บ่เพชรอ่ะ
ได้คุ้มขึ้นน้อยๆน้อยๆอัน
อ๋อเนี่ยโอ้ยเจ้ามาจากอเมริกามันก็เดือนหนึ่งมันก็หนาวแล้วเนาะ
เออแม่นแล้วเว้ย
โอ้ยอันนี้ก็งามพี่เพนนี่
ตัวนั้นหลายปีได้
เอา faut pas manger ça ลูก
เนาะ เขาว่า
บ่ได้ก็ใครบักสม
เขาว่าเฮ็ดดองกินแซ่บอยู่แต่ว่าเขาบ่เคยกินจักเทื่อ
จี๊ดบ่ แม่นบ่
เออ
อันนี้ กะเพราใหญ่
กะเพรา กะเพราจักกะเพราใหญ่เข้าน้อยแหละเขาก็ควมปลูกมันขึ้นมาแต่สิได้กินบ่
แม่นกะเพราคล้ายๆยี่หร่าเด้อพี่เพน
ฮะ
คล้ายๆกะเพราใหญ่แหมเขากะเพราควายเขาเอิ้นเนาะ
บ่จักเด้
อันนี้กำลังสิเป็นอันนี้น่ะ
เออผักกระจูจักผักหยังบอก
นี่ใส่
นี่นะอยู่ในกระถางนี่นะ
เนี่ย
เออจะรู้จัก
ผักบ่พี่เพน
จักแล้วเขาบ่จักเขาจะเอาในเขาว่ามันขึ้น
โอ้บัก ต้นบักเขียบ
ฮะ
บักเขียบบ่นี่
บ่แม่นบ่เออต้นนั้นมาเคียบข้างในหั่น
<laughs> พี่น้องเบิ่งต้นบักเขียบเบิ่งต้นบักเขียบไปชมสวนอันนี้ก็เยอะเลย
โอ้ยก็เห็นมันขึ้นแล้วก็ปลูกก็ซื้อแล้วผมเอ้ยจะสิได้กินบ่ฮะ
<laughs> อันนี้นี่งาม
บ่
ใหญ่ได้พี่เพน
ได้ออกดอกเออปีนี้มันใหญ่เพราะว่าปีหน้ามันขอดหลังคาข่อยบ่จัก
ฮอดหลังคาล่ะนี่ ต้นลีลาวดีแม่นบ่
เออลีลาวดีเว้ย
ลีลาวดีกับอ้ายเรวตะ
มัน มีชื่ออีกอันหนึงได้ชื่อ
จำปา
เออจำปา
สมัยก่อนจำปาบัดนี้เปลี่ยนเป็นลีลาวดี
เออ ลีลาวดีเว้ย
กับอ้ายเรวตะ <laughs> ตั้งชื่อให้ม่วนๆมาชมสวน
เห็นของอีเลิศข่อยบ่
เห็นงาม น้ำฝนตรงไว้อันนี้มันมากมากนี่เห็นบ่บ้านนางขุมนี่
โอ้ยมันกินหมดแล้ว
เออ
ลีมากินหมดยังว่า
ปานเป็นหน่วยบ่นี่พี่เพน
บ่ได้เป็นหน่วยหลายปี
ข่อยมีหน่วยหนึ่งเด้
บ่
แม่น
บักนาวบ่
บ่น้อง <laughs> มีหน่วยเดียวอุ้ยนี่สวยนี่นี่นี่
มันหยัง
นี่ งามแล้ว เดี๋ยวข่อยสิแยก เอานี่ นี่ข่อยมักมันประดับไหมพี่เพน มันพันด่างแหม
เออกินได้บ่
กินได้
บ่เคยกินจักเทื่อได้นะ
กินได้แล้วก็สวยพร้อมมันเป็นเดกอย อันนี้ผักแพรวอันนี้ผักข้าวตองพี่น้องพันด่างนี่งาม
จะได้ผักแพรวมาปลูก
อันนี้ใบหยางพี่เพน
อันขิง
อ๋อ
มันเห็นเคยออกดอกเขาเกิดยัดแทนจะซื้อมา
เก็บใบมันกินแซ่บ
ฮะ
เก็บใบแซ่บ เอาผักแพรวงามพี่ผักแพรว
จะได้มาปลูก
ปีนี้ข่อยก็งามพี่เพน
ของเจ้าก็มีบ่
แม่นผักแพรวงามเก็บไว้โลดยามต้องการแนวพุ่นล่ะ ตั้งสายนี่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 ได้กินย้อนอยู่เด้
โอ้ยอันนี้เจ้าพ่อละไหของข่อยปีนี้บ่ได้มีซะบ่ขึ้นซะ
เด้โอบะ เอา
เออ
บักซีดาตินี่
บักซิดาของจีน
บักซีดาจีน
เออ
คือของเฮาวะ
บ่จักแล้วความปลูกปีนี้
ว้ายเจ้ามาแต่ไส
ซื้อ
มิลานี่เรียกว่าโกยาสลูกโกยาเหรอ
โกยาวดิชินเนี่ยนี่เด้
โกยาเหรอบักซีดาพี่น้อง
นี่
คือขี้นกบ่พี่เพนแต่ว่า
ข่อยบ่ฮู้เด้อมัน
แต่ว่าใบมันบ่คือซีดาบ้านเฮาเด้
บ่คือเอ้ยข่อยซื้อกำลังซื้อน้ำอันนั้นนะบอนเขาเจ้าขายนั่นต้นไม้หยังอยู่อันไตแมทนะ
อืมอันนี้บอกพริก
บักเพชรปีนี้บักเพชรใหญ่ข่อยปีกายนี่ปีนี้บ่เห็นเลยนะบ่มีฮะ
ข่อยบ่มี เจ้าตกเป็นตาเพชรเด้เจ้าให้ข่อยอันนี้ก็เป็นตาเพชร
ข่อยบ่ฮู้ข่อยจะสั่งไส
โอ้ยหมากฟิก
ข่อยสั่งไสหมากเพชรเอามาแต่หาอินเดียซื้อจะซื้อเมื่อเป็นกิโลนะ
นั่นล่ะ
ข่อยเอาหน่วยหนึงมา
ซิเจ้าซิมไป
แม่นแนวมัน
เจ้าซิมไป
ยังคือสิเพชรบ่จักเนาะ
นี่แหมกินกับสมงัวไหมพี่เพน
ฮะ
กินกับสมงัวคือสิแซ่บ
เหรอ
อืมอันนี้อ่ะโอ้มันสิได้หน่วยบ่ล่ะ
โอ้บ่ได้กินเนาะเนาะสิเขายามหนาวแหละ
แม่น
พวก
เอาเพิ่นเอากำลังสิออกดอกปีนบ่แน่บ่แน่ปื๊ด
หอมน้ำมากินบ่
ปื๊ดผักข้าวตอง
เอาบ่
มันกินได้บ่ล่ะพี่เพนมันแก่ไปจ้ะวะ
จักแล้วขอยก็บ่ได้กินของปลามันแก่ซะสิกินตัดเมื่อ
ยัง